สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape the Hotel นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ โอเค ความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเย้อุ้ยแม่หมุนได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้เป็นการโดดแบบใหม่นะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะ ว้าว บรรยากาศดีจังเลย ติดทะเลด้วยแล้วก็ติดภูเขาด้วยนะคะ ทะเลภูเดี๋ยวนะ ทะเลอะไรเนี่ย ทะเลสาบนะคะ โอเค โอ้บรรยากาศดีมากเลยมีตั๋วให้เก็บด้วยนะคะ โอเคไป แล้วยังไงต่ออ้าว โอเค บนเตียงมีนี่ด้วย มีพนักงานเป็นไรอ่ะ พนักงานเป็นไรอ่ะ พนักงานเป็นไรเหรอ ห้องนี้เข้าได้เหรอ ผู้จัดการกำลังโกรธมากเลย รีบออกไปจากที่นี่เถอะ แต่ว่า ทางนี้ไปไม่ได้นะ เพราะว่าผู้จัดการมันล็อกไปแล้ว โอเค อ๋อยังไง กดตุ่มก่อนนะคะ โอ้ตุ่มระเบิดแล้วรีบไปกันเถอะ ทางไหนอะฮะ โอ้ โอเค มันมีตั๋วให้เราเก็บด้วยนะคะ รีบลงมาในช่องนี้กันนะ มีเลเซอร์ด้วย โอเค ระวังเลเซอร์ด้วยนะคะ เขาบอกประมาณนี้นะคะเด็กๆ แล้วพื้นก็แอบลื่นนิดนึงด้วยนะ อ๋อ มีคนโดนช็อตด้วยเหรอเดี๋ยว โอ้ตายแล้วมีคนโดนช็อตด้วยนะคะ โอเค โดนช็อตจนหัวหลุดเลย อ้าว โดดไม่ติด อ้าว ทำไมโดนล่ะ อ้าว แล้วโดดข้ามไปแล้วนะเนี่ย โหมด hard เหรอ เดี๋ยวนะมันมีตุ่มอะไรข้างบนไม่รู้อะลูก ช่างมันเถอะ แต่พื้นลื่นมากเลยอะ เออ ค่ะ มันโดนนะน้องพอดว่านะ พื้นลื่นมากเลยอะ พื้นทางอะ อ้ายมีคนตกลงไปแล้ว โอ้ตายแล้ว แต่ว่านางก็ save ตรงนี้แล้วนะคะ โอเค พื้นแอบลื่นนะเนี่ย มันเล่นยากอะ่ะ เออ มันจะทำลื่นทำไมเนี่ย ทำแกงเหรอ ทำมาแกล้งคนอื่นเหรอ เนาะ ยังไงเนี่ย รีบตามขึ้นมาเด้อ อันนี้ยังไงอะ โดดลงไปเหรอ โอ้ อันนี้มันเป็น ห้องปล่อยควันนะคะ ทุกตึกมันจะต้องมีห้องปล่อยควันเนาะ อ้าวไม่คุณจะไม่ได้ตายเพียงคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณจะมีเพื่อนตายไปอีกคนนึง นะ โอเค ท่อร้อนด้วยต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ตายรอบสอง ตายในวันที่ดื้อเลยนะคะ แม่ไม่รู้ว่ามันด่านนานแค่ไหนนะลูกแม่จะ เล่นให้มันไวๆนะคะ ตามมานะลูกนะ โอ้ทางนั้นไปไม่ได้ โอ้ หัว รอด่านไม่นานแม่โอเค โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ตายแล้วผู้จัดการเขาบอกว่าไอ้คนนี้เขาบอกว่าผู้จัดการเนี่ย ก็ทำอันนี้มานะคะทำกับดักไว้นะคะ ดักใครก่อน โกรธแล้วทำไมต้องดักคนอื่นด้วยนะคะไม่เข้าใจเลย อ้าวหล่นอีกแล้ว ผู้จัดการไม่ดีเลยอ่ะ ดักแม่ด้วย ใครๆก็โดดไม่ได้นะคะ อันนี้ได้ไหมโอ้มันไกลว่ะ แม่ว่าไม่น่าโดดได้หรอกแล้วถ้ามีท่าโดดด้วยเนี่ย จากที่แบบ นะ ลื่นอ่ะลื่นมากเลยเด็กๆหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ โอเคแม่ขอผ่านก่อนเด้อ รีบมานะน้องอาเต้เร็วๆเด้อมันหลายด่านเด้อ โอ้นี่ โอ้ โอ้ โอ้ยลิฟต์มีปัญหาเหรอรีบไปเถอะ อ้าวตายเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราแค่ไปเก็บตั๋วเนาะ เขาเตือนเราไปแล้วนะคะแต่เราก็มั่นเนาะเราก็เลย ต้องโดดเนาะอ้าว เกลียดท่าโดดมากเลยตอนแรกก็ชอบหรอกหลังๆมาเกลียดท่าโดด ไปไหนต่อเนี่ยเอ้าเนี่ยเหรอ โอ้มีควันด้วยระวังด้วยนะควันร้อนนะคะ steam แปลว่า ควันร้อนๆนะเอ้ย steam แปลว่าร้อนนะคะ Steaming ก็แปลว่าสดๆร้อนๆเลย อย่างข้าวคำว่า steam rice ก็เหมือนกัน ข้าวร้อนๆเนี่ยก็ใช้คำว่า steam rice เหมือนกันนะคะ ถ้าสตรีมเมอร์มันก็แปลเหมือนกันมันไม่ใช่แปลว่า คน cast เกมนะสตรีมเมอร์ก็คือแบบว่าคนที่ ไลฟ์สดนั่นเองนะคะสตรีมเมอร์ โอเคไปเถอะ อุ้ยมีสระน้ำด้วย เอ๊ะ อันข้างบนมันห้องแม่นี่ เมื่อกี้น่ะข้างบนมันเป็นห้องแม่นี่ แต่เราเห็นวิวตรงเนี้ย แม่ไม่รู้ว่าอีตั๋วบ้าเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะคะ มีบ็อกซี่โคล่าด้วยเหรอ ฮะ ออกมาให้หมดตู้ไปเลย กดตุ่มแล้วไงต่อ อ๋อน้ำลดเหรอ รีบไปเถอะ น้ำลดแล้ว รีบไป อ๋อ อุ้ย อุ้ยไอโรงงานอะไรวะเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห ผู้จัดการ ห้องหุงต้มเหรอเนี่ย ตายแล้ว แสดงว่าผู้จัดการอาจจะโมโหที่ว่าราคาแก๊สหุงต้มมันลงหรือเปล่าเนี่ย ตายห่าเลยนะคะ รีบไปดีกว่านะอันตราย ไม่ไหวแล้ว โอ้ตายแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ตายแล้ว เริ่มตายบ่อยแล้วนะคะตอนนี้ เพราะว่าเก็บของแล้วแหละ แม่ตายบ่อยเพราะเก็บของนั่นแหละเด็กๆแล้วไงต่อ โอ้ตายละ ไข่เนาะมันทำท่อขนาดนี้เนี่ย ถ้าทำขนาดนี้ไม่ใช่โรงแรมนะลูกมันต้องรวยระดับ ล้าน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 บาทแล้วนะเอา โอ้แล้วลงมาที่ไหนเนี่ย อันนี้มันเป็นลาวาเลยนี่ชั้นลาวาเนี่ย แสดงว่าพ่อใหญ่ manager เนี่ยเขาต้องเอา เขาจะเอาต้องพลังงานพวกนี้แหละไปแปรรูปนะลูก เกิดเป็นไฟฟ้าแล้วส่งขายหรือเปล่า หรือว่าทำ เขาทำหลายอย่างเลยนะคะ เขามีทั้งแก๊สหุงต้ม มีทั้งลาวาเนี่ย มันใช้พลังงานได้หลายอย่างเลย เขาอาจจะรวยมากๆเลยนะคะคนนี้ โอ้ยเริ่ม อ้าว กดกระโดดไม่ติดอ่ะ มาเลยเร็วๆอาเตอร์ แม่กระโดดยากอยู่ลูก ตามมาโลด โอ้ ตามมา อยู่แมปเดียวกันเนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอก มาเถอะ แล้วเราไปไหนต่อวะเนี่ยเอา อ๋อเราอยู่ชั้นกระโดงเรือข้างบนแล้วนะคะ เราออกมาจากลาวานั้นได้ยังไง เอา ตายอีกแล้วนะคะ รีบมานะอาเต้ เพราะว่าแม้ว่ามันน่าจะนานนะ อันนี้เรามาจากไหนเนี่ย โรงแรมเนาะ เรามาจากโรงแรมนะคะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย ตลกอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอาตาย อะไรอ่ะ ตัวการ์ตูนหน้าตลกเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ ตายละ แอบยากอยู่นิดนึงนะ รำคาญนี้เก็บตั๋วได้ไหม จะต้องดูดิว่าตั๋วมันทำอะไรได้นะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนก่อน เอาล่วงล่วงล่วงนะคะ โอ้ยตายละ ทำไงเนี่ย อ๋อ เอา โอเค แม่งงกับโรงแรมอันนี้มากเลยว่าโรงแรมมันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวแม่ดูร้านค้าสิมันมีอะไรให้แม่ขายมั่ง โพนี่เท่าไหร่ โพนี่เท่าไหร่100 Robux เลยเหรอ Thank you ค่ะ Thank you อ้าว โอ้ ตายละ โอ้ย เจ็บเลย โอ้ย แอบยากอยู่นะคะเนี่ย Did you buy the hair? Yes, I buy the hair. รอลิฟต์ก่อนนะคะตอนนี้ ไปเถอะ โอเค อ้าว โอเค วะ มันมีให้เก็บด้วยนะคะ โอ้ Ticket on the top นะคะ โอเค ยังมีอีกเหรอ ดูซิ อ้าว ไม่มีแล้วดิโอเค เอาอาเต้ อาเต้ โอ้ย อาเต้ทับแม่ไปแล้ว ตายเลย แล้วเราไปทางไหนต่อเนี่ย แม่ไม่รู้ทางแล้วเนี่ย Yes I don't die อ๋อ ถูกแล้วเหรอ The way อ๋อ นี่แหละ เราต้องกลับมาทางเดิมเหรอ อ๋อ นี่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 ทางนี้ลูก Come on โอเค อ้า What? What the creepy place? อ๋อ เดี๋ยว อันนี้เหมือนกับร่างกายมนุษย์เลยอะ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่โอ้น่ากลัวขนลุก อ้า โอ้ monster หรือเปล่าเนี่ย monster โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อุ้ยแล้วพื้นลื่นด้วยนะเนี่ย sticky นะเนี่ย อะไรเนี่ย ต้องตายเหรอ เอา โอเค ต้องตายเพื่อ ticket เหรอเนี่ย โอเค <laughs> โอ้ย ตายหลายรอบแล้วนะคะ โอ้ โอ้ calm down and jumping นะคะ โอเค ฮะ โอเคนะคะ เราต้องไปข้างหน้าต่อเด้อ โอ้ ตายแล้ว โอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้ <laughs> อะ เอาอะไรวะ มันไม่ได้ save ให้แม่เหรอเนี่ย อึ๊บ โอ้ย ยากอ่ะ อาเต้รอแม่ด้วยเด้อ อาเต้รอแม่ด้วยเด้อ เอา จะผ่านไหมล่ะวันเนี้ย เออ จะผ่านไหมวันเนี้ย โอ้ย พื้นลื่นจังเลยว่ะ โอ้ เกลียดท่าโดดอ่ะ โอ้ย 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 ตาย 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 อ้าว อาเต้รอแม่ด้วย นะคะ ไม่ไหวแล้ว โดดยากมากเลย มันลื่นด้วย นะ เนี่ย ลื่นด้วย เอ้า เฮ้ย ยากจัง แม่จะพยายามโดดแล้วนะลูกนะ น่ะ มันลื่นจริงๆ หนูพื้นมันลื่นน่ะ ตายแล้ว โอ้ โอ้ เอา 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 สวัสดีค่ะ อาเต้หลบแม่สิลูก มันชนกันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เอา ไป save ก่อนนะ โอ้ แล้วจุด save อยู่ตรงนู้นน่ะ ถ้าเราโดดไม่ผ่านเราก็ไม่ได้ save ไปดิ โอเค let's go โอเค let's go เลย โอ้ย ตายแล้วยากจังเลย ด่านอะไรวะเนี่ย รีบไปดีกว่านี้อาเต้แล้ว ฮะ ลิฟต์อันนี้แล้วเหรอ ลิฟต์มรณะนะ อ้าว ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ อ้าว เราโดนขังแล้วทำยังไงอะ เอ้า ทำไมวันนี้ดวงซวยจังเลยว่าเจอแต่ด่านบักๆ แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมด่านมันบั๊กเยอะจังเลยอ่ะ อาเต้ก็ไม่ได้ไป แม่ก็ไม่ได้ไปด้วยนี่ เดี๋ยวลองดูดิ ตายแล้ว อันอื่นน่ะ สนุกนะของเขาอ่ะ ที่เป็นแฟบแพบเนี่ย สนุกนะ แต่ด่านนี้จะเป็นด่านที่บั๊กที่สุดแล้วแม่ว่านะ อาเต้เข้าไปก่อนไป เข้าไปก่อนนะแม่กดให้ไป เข้าไป โอเค มันต้องกดกระโดดด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะบั๊ก ตายแล้ว แม่ยังไม่เคยอัดด่านนี้เพราะว่ามันน่าจะบั๊กเนอะ เฮ้ยเราต้องหลุดลงไปข้างล่างเลยเหรอ เอาดีๆอ๋อโอเค ไปต่อเลยนะคะ โอ้ยด่านยากอยู่แล้วเนี่ย โดดลงไปเลยเหรอ โอ้ย หนูข้างหลังมันมี ตายแล้ว ข้างบนก็มีนะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะ ข้างล่างมีไหมข้างล่างก็มี แสดงว่าแม่ลืมไปอันนึงนะเนี่ย ตายได้ไหมลองตายก่อน มันมีอยู่นะคะข้างบนน่ะ เนี่ย ต้องเก็บให้มันครบนะคะ ไหนๆมันก็เก็บมาหมดแล้วเนาะ ก็เก็บให้มันครบละกันนะเห็นไหม อาเต้มาเก็บให้ครบนะ โอเค เอา ด่านอลวนมากเลย ไม่ไหวละ แม่ต้องกินกาแฟละ อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องออกไปจากที่นี่อีกแล้วเหรอ ฮะ โหนสลิงเหรอ เดี๋ยว อ๋อ โอเค เราต้องโหนสลิงนะคะ แต่สลิงไม่มีที่โหนทำไงอ่ะ ฮะ สลิงไม่มีที่โหนทำยังไง รีสปาวสิ มันต้องมีอันนี้ ใช่แล้ว ไปก็เถอะ โอ้ ตาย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  เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว <laughs> โอเค พวกเราออกมาแล้ว โอเคนะคะ เซฟด้วยนะคะ ไม่งั้นแม่จะต้องลอยลงมาอีก โอเค เราไปเดินดูในเมืองได้ไหม แต่ถือว่าดีนะคะ โรงแรมนี้อย่ามาพักอีกนะคะ ไม่เลิศ แม่บอกเลยว่าไม่เลิศนะคะ อันนี้อะไรอะ 10 เหรียญเนาะ นี่ไงเราใช้ซื้อนี้ได้เลย โอ้ย แม่สามารถล่องหนได้ด้วย ฮะ แม่ล่องหนได้ด้วยเหรอ มันมีไอเทมแบบนี้ขายด้วยเหรอ Invisible เนี่ย เดี๋ยวแม่ต้องไปลองดูดิ โอ้ตายแล้วแม่กระโดดสูงได้ด้วยว่ะ ทั้งหายตัวทั้งกระโดดสูงได้ด้วย เออ อ๋อ มันมีเวลาจำกัดนะ เออ มันมีเวลาจำกัดนะคะ เออ มันมีเวลาจำกัดนะคะ อันนี้ขึ้นฮอได้เลย ครบละ โอเค สนุกมากเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันไหม ลองไปดูฝั่งนู้นไหม เดี๋ยวดูที่วิ่งเร็วไหม โอ้ นี่ไง วิ่งเร็วนะคะ สนุกกันไหมเอ่ยเด็กๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เอา อ้าว ทะเลลึก ตายห่าซะแล้ว โอ้ ตายละ อ้าว เขาขายแค่ครั้งเดียวเองเหรอ โอเคนะคะ แม่จบเพียงแค่นี้นะคะ ลากันไปกับโรงแรมผู้จัดการปัญญาอ่อนนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เย้